ตลาดแลงเมืองซำเหนือแขวงหัวพันลาวเหนือพี่น้องครับอาหารธรรมชาติตอนแลงหลายแห้งครับพี่น้องพ่อครับโตบักใหญ่พี่น้องนี่ ใหญ่แห้งครับ ในกระบังจะเป็นนอนไม้ไผ่ครับพี่น้องนี่ครับที่ชาวลาวคนมาขายแล้วก็มีโตอ้นครับร้านนี้นะ ร้านนี้เป็นร้านขายซีนแห้งครับร้านนี้ครับ แนวกินหลายขนาดครับพี่น้องสบายดีอันนี้ซีนหมูวะเนาะ
โดยแม่นเราจะมีแม่นสิ้นหมู
โดยซีนหมูพี่น้องเอ้
ตัวทั้งเทิงหันสิ้นควาย
นี่ซีนควายเนาะซีนควายเอื้อบังเพชรอันนี้เนาะ
แม่เราเอาเพชรมา
โดย ซีนควายเนื้อควายพี่น้อง จะเป็นโซนขายพวก ซีนทางไฟนะพี่น้องซีนนี่นะนี่ไปเห็นเมนูออนไลน์นวดไปทอดกินกระแซบครับพี่น้อง
เอา
บรรยากาศครับพี่น้อง5 โมงกว่าๆครับกับการมาเลาะเที่ยวชมบึงอาหารธรรมชาติที่ เมืองซำเหนือครับ ร้านขายปลาพี่น้องร้านนี้นะนี่ อันนี้ปลาน้ำซ้ำว่าไม่ขายนะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้ปลาน้ำซ้ำพี่น้องนี่
มาซื้อช่วยเด้อป้าน้ำซ้ำเด้
โอ้ย ครับ
อ
ไม่ค้าที่ปลาอย่างเงี้ยตัวลายสินะ
ตัวลายๆนั่นเขาเอิ้นปลาแซ่บ
ปลาแซ่บ ปลาแซ่บกินแซ่บบ่บัดนี้
แซ่บ
แซ่บวะก้างบ่หลายตี
บ่ธรรมดา
โอ้ยน้องนี่เมนูปลาครับ
ซื้อช่วยเด้อแม่ขาซ้ำเนื้อเด้อ
โดยแม่ค้าซำเหนือขายปลาครับในตลาดครับ อันนี้หมูป่าเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ตัวหมูป่าตัวบักใหญ่พี่น้อง ลาบกินคือแซ่บพี่น้องไอ้หมูป่านะนี่ หมูป่าแล้วก็มีอันนี้ตั๊กแตนมาเนาะ อาหารธรรมชาติของป่าธรรมชาติพี่น้อง อันนี้จะเป็นร้านขายไข่หินไข่แผ่นนะพี่น้อง อันนี้เป็นไข่หินนะไหมคะเนาะ
แม่นไข่เห็น
โอ้หลายเนาะ
มีหลาย
เต็มกระสอบเลยพี่น้องเลย
เออ
ไข่หินไข่แผ่นมุกแล้วก็มีพี่น้องนี่
อันนี้ไข่ตับแล้ว
โดย
ของธรรมศาสตร์
ว้าวกุ้งธรรมชาติตัวซ้ำ2 นิ้วเลยครับตัวใหญ่แห้งครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ ครับร้านขายปลาตลาดเมืองซำเหนือแขวงหัวพันครับปลากินหญ้าตัวบักใหญ่พี่น้องมันบอกกี่คนว่าไหมคะ <laughs> นี่ครับ
เป็นไงเนาะ
ปลาตัวบักใหญ่ครับพี่น้องนี่ ปลากินหญ้าอันนี้ปลากินแร่ใบหน่อย อันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับแม่ค้าสินะ 80,000 กีบเนาะ ขาดเป็นคนกินน้ำแม่ค้า <laughs> โอ้พี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆครับปลานะนี่ปลากินหญ้าครับนี่ครับ ปลากินหญ้าเนี่ยโดย ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง ปลาดุกกับตัวใหญ่ครับ ตลาดสดครับตลาดเย็นครับพี่น้องแนวกินสุดยอดเลยครับข้างนอกกับของหลายข้างในกับของหลายพี่น้อง หมากน้ำพี่น้อง
ซื้อไปกิน
อันนี้ขายยังไงฮะตัวนี้ฮะ
นั่นน่ะ
เอาอันหนึงเอาอันหนึง เป็นตาแซ่บแฮงเป็นลวกกินเนาะไอ้เนาะต้มกินนะ นกย่างนี่ไม่ค้าใช่ไหม
อันนี้นกปุ้งนกอะไร
โอ้มีสองตัวพี่น้องนกนะ
นกเขาเขียว
โดย 10,000 กีบ20 บาทต่อหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่เด้อ โอ้คนเต็มตะกร้าเนาะแม่ค้าเนาะ โดย20 ปลายตัวพี่น้อง ตอนแรกแนวกินหลายแห้งครับพี่น้อง
นั่นเนาะเปิ้มีผู้ถามน่ะ
ผักถั่วพูแล้วก็ หมากเหลี่ยมไม้แล้วก็มีผักข้าวอย่างก่อนนี้
ผักขาวทอง
ผักข้าวทองพี่น้องจำชื่อบ่ได้ อันนี้ดอกหมากเหลี่ยมไม้พี่น้องนี่
ดอกอัน ดอกแค
ดอกแคเนาะดอกแคพี่น้อง5 โมงกว่าครับพี่น้องกำลังสิค่ำเลยนี่เนาะกำลังสิมืดซุ่ม ตั้งขายใบบัวบกแล้วก็ หมากฮะแล้วก็ มีหน่อไม้ครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ อันนี้มาเข้าหน่อยเนาะ
แม่น
มาเข้ารสชาติเป็นไงไหมคะ ส้มหวานหรือหวาน
มัน
มันๆเนาะ รสชาติออกมันๆพี่น้อง หมากเข้า หมากฟักข้าว ร้านขายมะแขวนครับร้านนี้ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกของตลาดครับจะเป็นโซนขายพวกพืชผักอาหารพื้นบ้านพี่น้องชาวบ้านวางขายตามพื้นเลยครับ เดี๋ยวอย่างบรรยากาศทางโซนนี้พี่น้องน่าสนใจดีครับ แนวกินก็ยังหลายอยู่ครับ มะแขวนหลายแห่งครับพี่น้อง หมากซีดาครับพี่น้องนี่ หมากซีดาหรือว่าฝรั่งครับเมนูปลากระปูครับพี่น้องเครื่องส่วนครับกุ้งก็มีครับ
อ่ามี
กองได้ไหมค้าชินะนี่
10,000
10,000 กีบพี่น้องต่อกองหนึ่ง
แม่นแล้ว
20 บาท20 บาทหนึ่ง อันนี้มะแขวนเนาะไอ้เนาะ
แม่นแล้ว
มะแขวนใส่เจียวตามกินแซ่บพี่น้องโดย
ผักซุป
ผักไปสุปเนาะไอ้เนาะ มีผักใบบัวบกผักเจ้าผักอย่างผักหอมห่อเนาะไอ้เนาะ พี่น้อง
เบี้ยง
หอมเวียงเนาะผักรวมเลยพี่น้องเอ้ยแล้วไปสุปกินนะนี่ สบายดี สบายดี
หมูเราเอามาไปนะ
อันนี้มันยังไม่ค้าเนี่ยอันนี้มันยังอันนี้
อันนี้เราเต้ยเหม็น
เตยมินเนาะเอาไปใช้เจียวใส่ยังไงวะ โอ้โดย <laughs> เตยมิน อันนี้เป็นปลาส้มวังเวียงพี่น้องครับมาขายข้อซ้ำเหนือเนาะมาไก่เนาะเมค้าเนาะ นี่ครับ เมค้า มาจากวังเวียงมาขายที่ซ้ำเหนือเลยพี่น้อง ปลาส้มนะ บรรยากาศตลาดคักขนาดครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับสาวซำเหนือขายเมนูอาหารกินเล่นครับ สบายดีแม่ค้าขายจังไดไอ้เห็นนะ 10,000 กีบวะเอาชุดหนึ่งเด้อคิวยาววะ
ยาวเลย
ยาวเนาะสิได้กินอยู่บ่เนาะนี่ เดี๋ยวซิมอาหารในตลาดฝีมือแม่ค้าสาวซำเหนือครับเขย่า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 เมนูปลาหลายแห้งครับ ระหว่างรอแม่ค้าทำอาหารให้กินบึ่งซาเราขายอาหารในตลาดครับพี่น้องโดยเฉพาะเมนูปลาหลายหลายครับเป็นเรื่องละคิวเนาะคิวยาวเหยียดเลยพี่น้องครับเดี๋ยวต่อคิวเป็นชั่วโมงเนาะแม่ค้าเนาะเฮ็ดแซ่บโพดเฮ็ดแซ่บโพดลูกค้าหลายๆขายดีแห้งพี่น้องเป็นตาแซ่บแห้งนี่เมนูกินเล่นครับตอนแรงๆครับพี่น้อง
โก
ปลาต้องโกเนาะขนมปลาต้องโกพี่น้องเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนู
เอาไปเลยปั่น
นี่พี่น้องครับเฮ็ดแบบฮ้อนๆเลยพี่น้องซิมมันรสชาติเป็นไงนะนี่ครับมันพี่น้องมันหวาน
แจกทุกคนเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยิ้มยิ้มเลยครับยิ้มหวานๆหน่อยนะ
แซ่บทุกคนเลยแม่ค้าเพิ่นว่านะ
น่าเลย
หวาน
มีแต่พืชผักอาหารธรรมชาติครับพี่น้องทำบางน้ำทำหน่อไม้ครับ
อันนี้ซอส
ร้านขายปลาสดครับร้านนี้ปลานิ่นเนาะอีเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นแล้วปลานิลน้อย
ปลานิ่นสดๆเลยพี่น้องเป็นๆเลยอันนี้สาวน้อยขายหอยครับหอยกี้ครับพี่น้องหอยกี้กับตั๊กแตนครับร้านนี้นะอันนี้ขายกองไหนแม่ค้าใช่นะ
อันนี้โลซาว
ลูกละ3,000 กีบเนาะหอยหน่อไม้ครับพี่น้องเจ้าหน่ออย่างนี้นะนี่ได้หลายหน่อไม้ขนาดนี้หน่อไม้เฮียหน่อไม้คุกพี่น้อง
ด้วย
ผักกาดดอก
มาเท่าไหร่นี่ล่ะ
ยอดฟักทองหมากอื้อพี่น้องหมากบวบแล้วก็เครื่องแกงเนาะเนาะ
เจ้าแม่นแล้วอ้าย
เครื่องแกงพี่น้องทั้งเฮ็ด
เครื่องแกงหน่อไม้
โดยเครื่องแกงหน่อไม้ครับหมากฟักหมากอื้อพี่น้องอย่างนี้
มักผักมักอือเขาก็ยังบอกผักมักต้น
ฟักต้นเนาะ <laughs> เลือดบ่คือกันพี่น้อง
เรียกสองอัน15
หน่อไม้อันนี้หน่อยังแม่นี่ไม่คาย
นี่หน่อไม้หก
หน่อไม้หกเนาะ
อันนี้ละหน่อไม้ไหล
โอ้ โดยหน่อไม้หกหน่อไม้ไล่พี่น้อง
มาอีมาจะเมาดีมาจะฟัน
เกือบค่ำแล้วครับพี่น้องในการมาเลาะเที่ยวชมหาอาหารแนวกินแรงได้ทั้งหน่อไม้ทั้งหมากน้ำพี่น้อง อาหารธรรมชาติที่เมืองซำเหนือครับ หน่อไม้ต้มพี่น้องหน่อไม้ไหลต้ม
นั่นนะ
หน่อไม้ไหลต้ม
โอ้โหอันนี้บ่คือกันนะมัก จับก่อนก่อนโยโย่อ่ะ ก็ได้ก้มเองก็ใจหัวไว้ยังมักซะน้ำกระตื้มซะเท่านี้น่ะ เงินกันเอาออกนั่นน่ะเอ้า